ครับกับสวัสดีทุกท่านครับกับผมนายพีรัตน์จันทิมาในอำเภอแม่ใจนะครับ วันนี้อยู่กับพระครูสิริจันทประโชติเจ้าคณะอำเภอนะครับพระครูสุเมธนะครับเจ้าคณะตำบลบ้านเหล่านะครับ วันนี้เขามีกลุ่มผู้สูงอายุนะครับ มาจะมาแนะนำสินค้านะครับ มาช่วยกันว่าเขาทำอย่างของท่านมาดูครับ ตรงนี้พ่อนี่อย่างนะพ่ออันนี้นวดเท้า
ครับสวัสดีครับครับก็ไทยพาพงเทศครับ
ดีครับสวัสดีครับผม เออ
คุมกะลามะพร้าวผู้สูงอายุหมู่พิธีครับ
อ๋ออันนี้อย่างนะพ่ออย่างนี้ไว้อย่างเนี่ยพ่อพ่อย่างเป็นพอแล้ว
อันนี้ไว้ครับ ครับ ผมจะสาธิตให้ก่อนครับเพราะว่า
อืม
เวลาน่องของเขามันอันนี้เนาะเขาก็จะมาได้ก่อนนี่
หนังตึงอ๋อ
ตึงๆอย่างนี้เขาลองกราบกันมาอีกครับ
ครับ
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 เนี่ย
โอ
มันมีหลายอ้ย่างกันนะน้อง
เอออันนี้อันต่อใดนะพ่อ
มาแพงครับนี่อันห้าสิบบาทครับ
กี่บาท ห้าสิบบาทนะครับถ้าคนสมัยนี้ซื้อกาแฟแก้วหนึ่งได้นี่นะครับได้ไปนวดอ่าแล้วมีน้ำบวยเนาะ
อันนั้นบวยครับ
อันนี้เป็นไม้เก่าหลัง
อันนี้เกาหลังอันต่อใดนะแม่
มือที่สามครับ
ยี่สิบเดียวจ้ะ
สาวบาท
สาวบาท
โอ้สาวบาทนะครับแล้วก็
เป็นห้องว่ามือที่สาม
มือที่สามนะเจ้าเนี่ยเก่า
อันนี้อะไรอย่างนะ
ไม่ขนเขา
หลังได้เจ้า
อันนี้ไม่กลเข้า
อันตะหลิวก็ว่าอะไรครับ
นะครับอันนี้มี สารนี่นะครับส่วนราชการต่างๆนะครับจะล้อมไว้ไปใส่ขันใส่อย่างดอกไม้ไปวัดไปวาใส่ของว่างได้หมดเลยหันก็ครับอันนี้อ่านี่ให้เข้าน้อยอ่าไว้นึ่งอย่างต่างๆครับ
ที่ไปวัดครับ
เออกระติกเข้านะครับอันนี้กระติกเห็นก็ครับ
ครับแม่นะครับ
อันนี้อันต่อไหนนะแม่
โอ้ยก็แอปเข้า
แฮปเขา
บาทเจ้า
ห้าสิบบาท
สามสิบบาท
เออสามสิบบาทโอ้แม่จะมาขายแป้งมาได้นะ อันนี้สามสิบบาทนะครับท่านเห็นก็ครับอันนี้มาช่วยอุดหนุนได้นะครับอันนี้เรื่องของวัดวังวานะครับมาดูป้ออันนี้ป้อกำลังสารไม่กวาดทางมะพร้าวอยู่ป้อสวัสดีครับอันนี้อันต่อใดป้อ
อันนี้อันหกสิบบาท
หกสิบบาทพอโล โอ้ไม่กวาดหกสิบบาทนะครับมาซื้อนี่ได้เลยนะครับอันนี้บ่แพงเนาะป้อเนาะอุดหนุนแน่นอนถ้ามันบ่รู้บ่ดีจะได้มาหาที่ปอได้อันนี้ก็คือยางรถยนต์ที่เก่านะครับเพิ่นก็เอามาทำเห็นครับเอาเป็นเฟอร์นิเจอร์ได้เลยเห็นครับท่าน
ครับครับ
เนี่ยเฟอร์นิเจอร์นั่งแล้วสบายนี่
ได้เลย ได้ครับ
เออนะครับของคุณจิมีใครอีนะครับท่านมาดูนะครับอันนี้สินค้านี่พ่ออุ้ยแม่อุ้ยเขาเจอกันทำสวัสดีครับแม่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้อันนี้ทำโคมโอ้โคมล้านนาเขาเนาะโอ้นี่อันต่อไหนนะครับแม่ หกสิบบาทมาต้องไปเจียงใหม่ที่ไหนสักตีอะมาตีบ้านเรานี่สีวัดสีดอนตันเนี่ยมาต้องเปลืองน้ำมันรถเนาะแม่เนาะ
มัน
เออมาสั่งซื้อนี่ได้เลยนะครับช่วยคนเฒ่าคนแก่ตัวนะครับแล้วในวัดตัวได้บุญตัว
สิบสองราศี
เออมีสิบแล้วเมื่อกี้มีใครอีนะครับมีสิบสองราศีอย่างตั้งฮะ
เจ้า
นี่อันต่อไหนครับ
อันหนึ่งแปดสิบบาท
แปดสิบบาทอ้าว
ถูกแล้ว
เพราะฉะนั้นงานวัดงานวาตามประเพณีด้านนาเฮาเนาะมาสั่งซื้อได้เลยนะครับอันนี้
มาได้เลย
บ่แป้งเลยนะครับ
ตัวใหญ่ก็มีนะเจ้า
อ่าตัวใหญ่กับมีตัวท่านดูนี่ท่านดูนี่นี่คนปัก
ใหญ่
ตรงของดีเลยนะเอออันนี้โค้งใหญ่ๆเนาะ เออใครสั่งซื้อนี่เสียบปลั๊กไฟออกเลย
เจ้า
นะครับ อ่า ทั้งหมดทั้งมวลนี่นะครับ
อันนี้ลูกเค้ก
เอออันนี้ลูกน้อยนะครับ ก็ทุกท่านนะครับ สนใจตรงไหน ก็มาดูมาชมได้ อันนี้น้ำเต้าเอาไว้ยังอย่างนะ
น้ำโชค
น้ำเต้านำโชคนะครับ เพราะฉะนั้น
ไว้
เอาไว้นำโชค ติดรถติดลาห้อยบ้านห้อยจอง
เจ้า
นะครับ ได้หมดเนาะแม่เนาะเออนำโชคนะครับ
เจ้าเจ้าได้ได้
ยิ่งวันหวยออกซ้ำพ่ายอ่ะเออลอตเตอรี่จะออกนี่ซื้อไป
น้ำโชค
นำโชคแน่นอนนะครับ ก็ผมฝากทุกท่านเลยนะครับวันที่
พวงกุญแจ
ที่นี้นะครับเออมีพวงกุญแจแฮมนะครับเออ
เจ้า แจก็ยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทสาวบาทต่ออันนี่เป็นผลผลิตของแม่ๆนะครับ ยิ้มแย้ม แล้วก็บจีทำอย่างเดียวนะทำ handmade หมดเลยนะ แล้วนี่ใส่หัวใจเข้าไปตัวทำจากใจ ก็ผมฝากทุกท่านนะครับ สนใจสั่งจองนะเดี๋ยวเขาจะขึ้นตียูฮือนะครับแล้วเบอร์โทรติดต่อตรงนี้ไว้เลยนะครับ ท่านสามารถจะช่วยอุดหนุนนะครับกลุ่มผู้สูงอายุได้บุญตัวและได้สินค้าคุณภาพนะครับ อันนี้คือวัดศรีดอนตันของหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอ เป็นศูนย์เรียนรู้ขนาดใหญ่นะครับ ก็ใจรับบ้านวัดโรงเรียนนะครับ ก็พระครูเชิญชวนน้อยหนึ่งครับ
ก็ขอเชิญชวนคณะสัตยาญาติโยม ทุกที่เวลาต้องการทั้งวัดทั้งวัดเดือน สอง เดือนนั้นอยู่เป็นก็ดีหนองกลมอย่างหมู่บ้านเป็นมือบริการตามที่ท่านนายอำเภอว่าจะมาดูนะก็กันเองนะห้องที่เป็น มาซื้อวัดอะไรเนาะก็ขอที่วัดศรีดอนตันนะที่ศูนย์เรียนรู้วัดศรีดอนตัน
ซื้อแล้วได้บุญตัวเนาะพระครูเนาะอ่าโอเคนะครับก็ต่อรองราคาได้นะครับ
ได้บุญด้วยได้บุญนะ
ได้มากกว่าสิ่งสิ่งของก็คือได้ใจพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าได้ใจคุณสูงอายุนะครับ ช่วยหลายๆอย่างนะครับ ก็ฝากทุกท่านสนใจติดตามได้ขอบพระคุณทุกท่านครับ